วันนี้นะครับ เราก็จะมาดู ผึ้งชันโรงที่เราต่อไว้เมื่อสักเดือนกว่าๆนะครับ นี่เป็นความคืบหน้าของการต่อชันโรงที่เสา หน้าบ้านเป็นเสา เก่าประดับ มีรูเขาก็เลยมาทำรังข้างล่างนะครับ ก็จะมีรูมีชันโรงตรงนี้ <coughs> ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมีทางออกอยู่ตรงนี้ผมก็เลยทำที่ต่อ อันนี้ก็ เริ่มได้ผลดีแล้วครับ ก็แนวโน้มดีก็คือเขาก็เริ่มนอกจากเข้าออกทางรังต่อแล้วเขาก็ เริ่มสร้างรังข้างในนี้ นะครับ แล้วก็ มีเสียงหมาเห่า เสียงของบราวนี่นะครับตอนนี้ ชันโรงของเราก็เริ่มมี ประชากรที่ย้ายเข้ามาในส่วนนี้ก็เยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อรังแรก แล้วก็มีเข้าออกทางนี้นะครับ อันนี้ทาง ปากเข้าออก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ใช้สายยาง ท่อยางนะครับ ต่อเข้ากับบังคับให้เข้าต่อเข้ากับเสาเดิมรังเดิมที่เขาอยู่ เพื่อบังคับให้เขาเดินเข้าออก ทางนี้มาผ่านกล่องผ่าน รังต่อ แต่เนื่องจาก รังนี้อยู่ที่สูงสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ลูกเจลงไปหน่อยลงไปก่อนว่าทำไม ถึงถ่ายลำบากหน่อยนะครับ อันนี้เออ อันนี้เอออันนี้
ผมขอดูในเฟซบุ๊กหน่อย
อันนี้ลูกชายนะครับ ลูกชาย อันนี้เขาเนื่องจากเสา รังเขาอยู่ค่อนข้างสูง เวลาจะขึ้นดูทีนะครับ ต้องใช้ บันได ต่อขึ้นนะครับ แล้วก็ เราทำเสารองรับ รัง แล้วก็อันนี้เป็น ส่วนของรังที่อยู่ในเสาไม้นี่เป็นต้นสัก รั้วหน้าบ้านนะครับ <coughs> ก็ ต้องรออีกสักหน่อยถามท่านผู้รู้ท่านผู้รู้บอกว่าต้องรออีกสักสองหลายเดือนนะครับกว่าจะ ย้ายรังออกไปเลี้ยงที่อื่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ